สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ น้องอะไรคะ
ชื่อน้องหนึ่งค่ะ
ชื่อน้องหนึ่ง น้องหนึ่งอายุเท่าไหร่คะ
อายุ8 ขวบค่ะ
อายุ8 ขวบ โอเคค่ะ น้องหนึ่งวันนี้เดินทางมาโรงเรียนยังไงบ้างคะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาส่งค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาส่งมารถอะไรคะ
ขับรถกระบะมา
ขับรถกระบะมาแล้วเมื่อเช้าทานข้าวหรือยังเอ่ย
ค่ะ เมื่อเช้ากินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ใครทำให้ทานคะ
ซื้ออยู่ที่ตลาดค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ ถ้า น้องหนึ่งเหนื่อยตอนไหน สามารถบอกคุณครูได้นะคะ แล้วก็ถ้าข้อไหนที่ไม่เข้าใจก็ถามคุณครูได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นเกมแรกที่เราจะเล่นนะคะ คือกิจกรรมที่ 21 นะคะจำนวนสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะมีจำนวนให้เราดูนะคะ นี่เลยนะ นี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องหนึ่งลองบอกนะคะว่า อันนี้จำนวนเท่าไหร่คะ
หนึ่งค่ะ
โอเค ตัวนี้ล่ะคะ
สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ห้าค่ะหกค่ะเจ็ดค่ะแปดค่ะ เก้าค่ะ10ค่ะ11ค่ะ12 ค่ะ
เรียงกันเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้น้องหนึ่งลองดูรูปนี้นะคะ แล้วให้ลองบอกว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
2ค่ะอันนี้นะคะ
สามค่ะ
ค่ะ
สี่ค่ะ
แล้วช่องนี้นะคะน้องหนึ่งจะเลือกรูปไหนจากข้างล่างมาเติมในช่องนี้ดีคะ
ข้อที่สามค่ะ
ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3เพราะอะไรน้องหนึ่งถึงเลือกข้อที่3คะ
เพราะว่า เป็นเลขเพิ่มขึ้นช่องละหนึ่งตัว
อ๋อเก่งมากเลยค่ะ ถูกต้อง ข้อนี้นะคะน้องหนึ่งจะเลือกรูปไหนจากข้างล่างมาเติมในช่องนี้ดีคะ
หนูจะเลือกข้อสามค่ะ
ข้อที่3เพราะอะไรถึงเลือกข้อที่3คะ
เพราะว่าจำนวนเพิ่มขึ้นทีละสองตัวค่ะ
แล้วมันจะเป็นยังไงคะ อันนี้เป็นเท่าไหร่คะ
อันนี้สองค่ะอันนี้ก็เลยต้องเป็นสี่
ต้องเป็น 4ค่ะ
ค่ะ
เก่งมากนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นหกค่ะแล้วก็เป็นแปดตัวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมาก กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมที่ 22 นะคะ สังเกตสิ่งรอบตัว กิจกรรมต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้หนูลองสังเกตสิ่งรอบๆตัวเรานะคะ ซึ่งมันมีอยู่มากมายเลยเนาะ และสิ่งต่างๆเนี่ยจะมีรูปร่างสีสันที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่นตัวอย่างก็คือรูปนี้ มีรูปอะไรบ้างคะ
มีหมวกกันน็อกค่ะ
มีหมวกค่ะ
แล้วก็ถังน้ำค่ะ
ค่ะ
มีถุงมือ มีร่มค่ะ แล้วก็ลูกโป่งค่ะ
อ๋อเยี่ยมมากเลยนะคะรู้จักหมดเลยใช่ไหมคะทั้งหมดอย่างที่บอกไปนะคะจะมีรูปร่างแล้วก็สีสันนะคะแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าถ้าลองสังเกตดูดีๆนะคะทุกอย่างที่น้องหนึ่งบอกมาเนี่ยเป็นสี อะไรคะ
เป็นสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินค่ะอาจจะมีน้ำเงินเข้มบ้างอ่อนบ้างนะคะสลับกันไปแต่ว่าทั้งหมดในรูปนี้เป็นสีน้ำเงินหมดเลยเนาะเก่งมากเลยนะคะ คราวนี้ให้เราหนึ่งมองไปรอบๆแล้วลองบอกสิคะว่ามีอะไรที่เป็นสีน้ำเงินบ้าง
อันนี้ค่ะคุณครู
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นปากกาเมจิกค่ะ
ปากกาเมจิกค่ะเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินเหมือนกันเลยเยี่ยมมากเลยค่ะเก่งมากเลยทีนี้น้องหนึ่งลองดูภาพนี้นะคะแต่เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นสีอะไรคะ
อันนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ
เป็นสีน้ำตาลมีอะไรบ้างคะ
มีหมี่นะคะ
มีหม
มีขีนมช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
มีขนมพายค่ะ แล้วก็มีลูกนัดค่ะ แล้วก็มีรองเท้าค่ะ
ทั้งหมดเป็นสีอะไรคะเป็นสีน้ำตาลหมดเลยค่ะเก่งมากเลยทีนี้ลองมองรอบๆสิคะว่ามีอะไรที่เป็นสีน้ำตาลบ้าง
เป็นสีน้ำตาลค่ะ อันนี้ค่ะคุณครู
อันนี้คือ
เป็นดินสอค่ะ
เป็นสีอะไรคะ
สีน้ำตาลค่ะ
เยี่ยมมากเลยเก่งมากเลยค่ะ กิจกรรมที่ 23 นะคะกิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่าเขาวงกตนะคะเดี๋ยวจะให้ใช้ดินสอลากเส้นนะคะโดยมีกระดาษให้เนาะ นี้นะคะเป็นกระดาษนะคะ ดินสอเนาะ เดี๋ยวจะให้น้องหนึ่งนะคะลากเส้นเขาวงกตโดยเริ่มจาก จุดเริ่มต้นนะคะไปที่ทางออกเนาะโดยต้องเดินไปตามเส้นทางที่ วกวนเนาะระวังอย่าให้ชนกับขอบนะคะหรือทางเดินเริ่มจากตรงนี้นะคะลงมือทำเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องค่ะเยี่ยมมาก กิจกรรมที่ 24 นะคะจับคู่เกล็ดน้ำแข็งนะคะโดยจะมีเกล็ดน้ำแข็งให้ดูนะคะว่าตรงกับรูปเกล็ดน้ำแข็งในรูปไหนนะคะโดยเริ่มจากรูปแรกเป็นรูปนี้ น้องหนึ่งลองบอกสิคะว่ารูปน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งด้านบนตรงกับเกล็ดน้ำแข็งด้านล่างรูปไหนบ้างคะ
ลูกที่หนึ่งค่ะ
รูปที่หนึ่งใช่ไหมคะเพราะอะไรถึงเลือกรูปที่หนึ่งคะ
มันมีจุดวงกลมเหมือนกันค่ะ
มันมีจุดวงกลมเหมือนกันอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยยกเว้นนอกจากจุดวงกลมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ทำให้น้องหนุ่มเลือกรูปนี้
มันมีเป็นรูปทรงวงกลมอย่างนี้ค่ะ
มีรูปทรงวงกลมเหมือนกันมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีไฟแหลมๆเหมือนกันค่ะ
มีปลายแหลมๆเหมือนกันมีอย่างอื่นอีกไหม
มันก็สีเหมือนกันหมดเลยค่ะ
เหมือนกันหมดเลยเก่งมากเลยค่ะรูปต่อไปนะคะแล้วรูปนี้นะคะ ตรงกับเกล็ดน้ำแข็งข้อไหนคะ
ข้อสี่ค่ะ
ข้อที่สี่เพราะอะไรถึงเลือกข้อที่สี่คะ
มันมีจุดวงกลมเหมือนกันเลยค่ะ
จุดวงกลมเหมือนกันเลยมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
แล้วมันก็ มีขีดออกมาเหมือนก้างปลาเหมือนกันเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยค่ะแสดงว่าสังเกตเกล็ด ที่เป็นก้างปลาด้วยเนาะ ค่ะรูปนี้บ้างรูปนี้นะคะ เลือกรูปไหนดี
เป็น ข้อสามค่ะ
ข้อสามข้ออะไรถึงเลือกข้อสามคะ
เพราะมันมี จุดวงกลมเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะมีขนาดเท่ากันกับข้างบนค่ะ
ช่างสังเกตมากเลยเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมาก กิจกรรมที่ 25 นะคะ มิติสัมพันธ์1นะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นเกี่ยวกับมิติสัมพันธ์เนาะ จะให้เลือกรูปที่สัมพันธ์กันนะคะหนึ่งรูปจากข้างล่างว่าหนูจะเลือกรูปไหนที่สัมพันธ์กับรูปข้างบนนะคะเลือกรูปไหนดีคะ
เลือกข้อหกค่ะ
ข้อ 6ค่ะเพราะอะไรถึงเลือกข้อ6คะ
เพราะว่ามันมีสีส้มเหมือนกันค่ะ
มีสีส้มเหมือนกันเก่งมากเลยมันมีอย่างอื่นที่เหมือนกันอีกไหมคะ
มันก็ มีวงกลมเหมือนกันค่ะคุณคร
มันมีวงกลูมเหมือนกันเก่งมากค่ะข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้หนูเลือกข้อไหนคะ
หนูเลือกข้อหนึ่งค่ะ
เลือกข้อหนึ่งเพราะอะไรถึงเลือกข้อหนึ่งคะ
เพราะว่า มันจะเหมือนกันกับสีฟ้าข้างบนค่ะ
กับสีฟ้าข้างบนตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อก็เลยเลือกเป็นข้อหนึ่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมาก กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ 26 นะคะมิติสัมพันธ์ 2 นะคะโดยเดี๋ยวจะให้ดูรูปภาพเหมือนกันแล้วก็ให้เลือกรูปที่สัมพันธ์กันเหมือนกันนะคะ เหมือนกับกิจกรรมที่ 25 เลยคล้ายๆกันเนาะแต่รอบนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะคะลองดูสิคะแล้วก็ลองเลือกสักหนึ่งรูปจากข้างล่างเพื่อที่จะมาเติมตรงนี้ให้มันสัมพันธ์กับเพื่อนด้านบนค่ะเลือกรูปไหนดีคะ
เลือกข้อหนึ่งค่ะ
เลือกข้อหนึ่งเพราะอะไรถึงเลือกข้อหนึ่งคะ
เพราะว่ามันมีสีเขียวเหมือนกันค่ะ
มันมีสีเขียวเหมือนกันเก่งมากเลยมีอย่างอื่นที่เหมือนกันอีกไหมคะทำให้หนูเลือกข้อนี้
มันมีเป็นสามเหลี่ยมเหมือนแผงเพื่อนแถวข้างล่างค่ะ
โอ้เก่งมากเลยมีสามเหลี่ยมคล้ายๆกันกับข้างล่างใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ด้านบนเป็นสีเหมือนกันเนาะถูกต้องแล้วนะคะอย่างที่รูปแรกตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันเนาะแต่รูปทรงเหมือนกันแตกต่างกันมีสีดำกับสามเหลี่ยมนะคะรูปที่สองก็คล้ายๆกันก็คือ
ค่ะ
ข้างบนเป็นวงกลมแต่เป็นสีส้มข้างล่างเป็นสามเหลี่ยมแต่เป็นสีส้มเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นสามเหลี่ยมสีเขียวเหมือนกันเนาะเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
ข้อนี้บ้างข้อนี้เลือกข้อไหนดีคะ
ข้อนี้นะคะหนูเลือกข้อหกค่ะ
เลือกข้อ6เพราะอะไรถึงเลือกข้อ6คะ
เพราะว่ามันมีสีฟ้าเหมือนเทียบแถวข้างล่างค่ะ แล้วก็มีขนาด เท่ากับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปข้างบนค่ะ
อ๋อเก่งมากเลยค่ะอธิบายได้เยี่ยมยอดมากข้อต่อไปนะคะกิจกรรมที่27นะคะ ตัวเลข1ถึง9นะคะเดี๋ยวจะมีในกิจกรรมนี้จะมีตัวเลขในตารางนะคะตารางทั้งหมดมี81ช่องนะคะแนวตั้ง9ช่องแนวขวางอีก9ช่องรวมเป็น81ช่องนะคะบางช่องเนี่ยมีตัวเลขเติมไว้แล้วแต่ว่าให้เราหาตัวเลขมาเติมให้ครบทุกช่องเนาะแต่ละช่องของแนวตั้งและแนวนอนเนี่ยจะมีตัวเลข1ถึง9อยู่นะคะตัวเลขซ้ำกันไม่ได้ในแต่ละตำแหน่งเนาะแต่ว่าสามารถสลับกันได้ถ้าเติมตัวเลขถูกต้อง
ค่ะ
ตัวเลขในตารางใหญ่ในแนวตั้งและแนวนอนเนี่ยจะมีตัวเลข1ถึง9ครบทุกแถวครบทุกตัวนะคะตารางย่อยๆ9ตารางก็จะมีตัวเลข1ถึง9เช่นกันเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ อย่างที่บอกว่าในช่องมันจะมีตัวเลข1ถึง9นะคะซึ่ง ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะจะมีตัวเลขให้เราลอง เติมตัวเลขให้ครบทุกช่องถ้าเติมครบแล้วในช่องนั้นจะมีตัวเลขที่ไม่ซ้ำกัน ลองดูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอ้เก่งมากเลยค่ะไหนขอดูหน่อยนะคะ โอ้ถูกต้องหมดเลยคิดเร็วมากเลยค่ะเก่งมากเยี่ยมไปเลย นี่กิจกรรมต่อไปเลยนะคะ กิจกรรมที่28เนาะ กิจกรรมนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ลองหาคู่นะคะวิธีการก็คือเดี๋ยวจะมีโจทย์ให้เนาะ เลยนะคะนี่เป็นใบกิจกรรมของเรานะคะเดี๋ยวจะมีโจทย์ให้นะคะซึ่งเป็นความหมายข้างหน้าจะเป็นความหมายนะคะของคำที่จะให้หา นะคะโดยที่คำตอบมีไว้ให้แล้วด้านบน แต่ เติมในแต่ละข้อให้ตรงกับความหมายนั้นนะคะโดยในแต่ละข้อจะมีจำนวนพยางค์อยู่นะคะอยู่ในวงเล็บเนาะที่ข้างหลังตรงนี้นะคะแล้วก็จำนวนตัวอักษรก็คือจำนวนขีดที่เป็นตัวช่วยให้เราด้วยนะคะลองหาดูสิคะว่าคำนี้หมายความว่าอะไร ลองเป็นคำแรกก่อนเนาะเช่นคำว่าขายหน้าใช้เป็นคำประชดไปในทางที่ไม่ดี คำตอบมี2พยางค์นะคะแล้วก็มีอักษรทั้งหมดเนี่ย6ตัวตามจำนวนขีดเนาะคำตอบคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า
งามหน้าใช่ไหมคะ
งามหน้าถูกต้องค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างให้แล้วเนาะนี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะทีนี้ลองเป็นคำที่2บ้าง น้องหนึ่งจะเลือก ลองหาสิคะว่าจะใช้คำว่าอะไร
ของที่ต้องระมัดระวังทนุถนอมอย่างยิ่ง หนูเจอคำว่า ไข่ในหินค่ะคุณครู
ไข่ในหินค่ะเก่งมากเลยหนูก็เขียนลงไปเลยค่ะลองเขียนดูว่าตรงตามตัวอักษรไหมนะคะ โอ้เก่งมากเล
ขอบคุณครูค่ะ
ย ถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเก่งมากเลยนะคะ กิจกรรมที่29นะคะปริศนาซ่อนคำนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นการซ่อนคำวิธีก็คือจะให้ค้นหาคำนะคะหรือตัวเลขที่กำหนดไว้ให้ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะในกลุ่มอักษรหรือตัวเลขที่คล้ากันในแต่ละกล่องสี่เหลี่ยมนะคะค้นหาได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนรวมทั้งแนวทะแยงด้วยนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้เมื่อเจอแล้วให้ขีดเส้นหรือล้อมกรอบไว้เลยนะคะลองดูนะคะ
หนูเจอคำนี้ค่ะ
เจอคำนี้คำว่าอินเดียอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะคุณครู
ลองดูนะคะ
ตรงที่สองเจอคำนี้ค่ะคำว่าอินเดียค่ะ
ขอบคุณเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมาก กิจกรรมที่30นะคะเป็นการท่องสุดคูณปกติได้ท่องบ่อยไหมคะ
ก็มีท่องบางวันค่ะ
มีท่องบางวันท่องกับใครคะ
เวลาหนู ไม่มี เวลาทำการบ้าน
เวลาทำการบ้านขยันมากเลยนะคะทีนี้ กิจกรรมนี้คุณครูจะให้หนูลองท่องสูตรคูณให้คุณครูฟังนะคะตั้งแต่แม่2ถึงแม่12เนาะ โดยทยอยท่องตามที่เราท่องได้เท่าไหร่ก็ได้เนาะลองดูนะคะ
ค่ะหนูจะท่องสูตรคูณนะคะ
ค่ะ
1 1เป็น1 1 1เป็น1 1 1เป็น1
ยังไม่ถูกต้องนะคะน้องหนึ่งให้เริ่มท่องตั้งแต่แม่2เป็นต้นไปนะคะไหนลองดูนะคะ
อ๋อ 2 2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8 2 5เป็น10 2 6 12ค่ะ2 7 14ค่ะ2 8 16ค่ะ2 9 18ค่ะ2 10เป็น20ค่ะ2 11เป็น22 2 12เป็น30ค่ะ
2 12เป็นเท่าไหร่คะลองอีกรอบสิคะ
2 2 12เป็น24ค่ะ
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมคะกิจกรรมที่ 21 ถึง 30 นะคะเนื่องด้วยว่า ในการทำกิจกรรมเนี่ย ผู้ที่สาธิตกิจกรรมนะคะก็เป็น นักจิตวิทยาเนาะแล้วก็ คนที่แสดงบทบาทสมมุตินะคะก็คือเป็นคุณพยาบาลทีเนี้ยในการตอบโต้พูดคุยเนี่ย อาจจะดูราบรื่นนะคะดู ไม่ได้เกิดปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ ลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่ว่าในการจัดกิจกรรมจริงๆนะคะ คุณครูจะพบว่าในแต่ละข้อคำถาม ที่คุณครูกระตุ้นแล้วก็พูดคุยกับเด็กๆเนี่ยกว่าเด็กจะตอบออกมาได้กิจกรรมที่ 21 ถึง 30นะค่อนข้างยากเหมือนกันกับเด็กอนุบาลของเราขณะเด็กประถมศึกษาปีที่1นะคะน้องๆป.1 เนี่ย ยังมีบางคนที่ทำได้ถึงกิจกรรมที่ 20 แล้วก็ต้องหยุด นะคะหยุดเพื่อที่จะให้เขาได้ ทบทวนประสบการณ์ความรู้เดิมถึงจะเริ่มต้นทำกิจกรรมใหม่นะคะมีคุณครูถามว่า เอ๊ะถ้าเด็กเราทำไม่ได้นะคะเด็กทำได้ถึงกิจกรรมที่15ทำไม่ได้เราต้องหยุดเลยหรือเปล่า คุณครูคิดว่าต้องหยุดเลยไหมคะ หน้าจอเราอยู่ไหนแล้วเนาะคุณครู ฮัลโหลฮัลโหล เอาคุณครูที่เรายังไม่ได้ทักทายดีกว่าพี่ต๋อมแต้มจากนาสเมงวิทยาพี่แต้มคะ คุณครูแต้มที่น่ารักของน้องนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสอนนิว
สวัสดีค่ะพี่แต้มคะ ค่ะจากคำถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเราไปจัดกิจกรรมจริงๆเด็กทำได้ถึงกิจกรรมที่15
ค่ะ ค่ะ
แล้วหยุดเด็กทำไม่ได้ ถ้าคุณครูแต้มเป็นคน
เอ่อ
กระตุ้นเด็กจะหยุดไปเลยไหมคะ
ก็อาจจะคุยกับน้องก่อน
อืม
นะเบื้องต้นนะคะคุยว่าเออหนูเป็นยังไงบ้างลูกหนูเหนื่อยแล้วใช่ไหม วันนี้หนูคงบอกไม่ไหวแล้วเราหยุดกันก่อนได้ไหมอ่ะเราหยุดกันก่อนก็ได้เนาะ
อืม อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้คือคุยกับน้องก่อนว่าเขายังไหวไหมถ้าเขาไม่ไหวหรือว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาสมาธิเขาไม่นิ่งแล้วอะค่ะก็คือเราก็คือ
อืม
คุยกับเขาอ่านก่อนว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำใหม่ในวันต่อไป วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะได้ค่ะโอเคนะคะ
อืม เยี่ยมมากเลยค่ะโอเคมากเลยค่ะทำให้เราได้รู้นะคะว่าเทคนิคชวนคิดชวนคุยแล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของคุณครูเมื่อเจอสถานการณ์จริงเนี่ยเป็นยังไงขอบคุณคำตอบจากพี่ตอมแตมค่ะรับของฝากที่โต๊ะสอนอเลยนะคะถ้าไม่ไปรับด้วยตัวเองจะยึดนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะช่วงนี้อินทผลัมยังมีไหมคะพี่แต้ม น้อง
นะคะเราหมดแล้วค่ะ
ค่ะ หมดแล้วใช่ไหมคะโอเค
หมดแล้วค่ะ ใช่ค่ะต้องรอปีหน้านะคะ
โอเคค่ะสู้ๆนะคะวันนี้อยู่ด้วยกันเต็มวันนะคะ
ค่ะ